องค์กรที่ยึดมั่นในคุณธรรม ความมีมาตรฐานความเป็นเลิศ ให้เป็นที่ยอมรับ เชื่อถือและศรัทธา และให้บริการด้วยใจ สร้างสรรค์นวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อให้คนไทยทุกคน ทดสอบถึงการศึกษาทดสอบและประเมินผลให้คนในทุกชนชั้นเท่าเทียมกัน ศูนย์กลางทางการศึกษาเที่ยงตรงมั่นคงทุกครามาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือว่าที่มีชื่อย่อว่าสทศเนี่ยเป็นองค์การที่จัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อบริหารจัดการและดำเนินการเกี่ยวกับการศึกษา วิจัย พัฒนา และให้บริการทางการประเมินผลทางการศึกษานั่นเองครับและรวมไปถึงทดสอบทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเป็นศูนย์กลางความร่วมมือด้านการทดสอบทางการศึกษาในระดับชาติ และระดับนานาชาติครับ เพื่อให้การบริหารการจัดสอบในแต่ละสนามสอบเป็นมาตรฐานเดียวกัน คุณผู้ชมครับ วีดิทัศน์ชุดนี้จะนำเสนอขั้นตอนการดำเนินการจัดสอบในสนามสอบว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง บุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละสนามสอบ ประกอบไปด้วยตำแหน่งต่างๆ ดังนี้ครับ
คณะกรรมการระดับสนามสอบ 1. หัวหน้าสนามสอบ อัตรา1คน ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาที่เป็นสนามสอบ ผู้ที่ได้รับมอบหมาย หรือบุคคลที่ศูนย์สอบพิจารณาแต่งตั้งตามความเหมาะสม สามารถบริหารการทดสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. กรรมการกลางประจำสนามสอบ อัตรา1คนต่อ 3 ห้องสอบ กรณีมีห้องสอบน้อยกว่า 3 ห้อง และมีความจำเป็น สามารถแต่งตั้งกรรมการกลางอย่างน้อย1คน 3. กรรมการคุมสอบอัตรา2คนต่อ1ห้องสอบ กรรมการคุมสอบต้องไม่คุมสอบนักเรียนของตนเอง 4. กรรมการคุมสอบสำรองอัตรา1คนต่อ10ห้องสอบ 5. เจ้าหน้าที่ประสานงานประจำสนามสอบ 6. เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ 7. เจ้าหน้าที่พยาบาล 8. นักการภารโรง อัตรา 1 คนต่อ 5 ห้องสอบ จำนวนคณะกรรมการในแต่ละคณะให้พิจารณาตามความเหมาะสมกับจำนวนผู้เข้าสอบ ยกเว้น กรรมการคุมสอบต้องใช้อัตรา 2 คนต่อ 1 ห้องสอบเท่านั้น
จะเห็นได้นะครับว่าคณะกรรมการระดับสนามสอบที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่มีความสำคัญมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้เข้าสอบมากที่สุดนะครับ ดังนั้นนะครับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่จะต้องมีความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลาดำเนินการตามระเบียบและข้อกำหนดที่สทศ.กำหนดอย่างเคร่งครัดครับ ต่อไปเนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าห้องสอบที่ใช้ในการสอบเนี่ยจะต้องมีรูปแบบอย่างไรบ้าง
การจัดเตรียมสถานที่สอบ ห้องสอบที่ใช้ในการสอบมีจำนวนที่นั่งสอบ 30 ที่นั่ง แบ่งเป็น 5 แถว แถวละ 6 ตัว โต๊ะกรรมการคุมสอบจะอยู่บริเวณด้านหน้าห้องสอบ 1 จุด และด้านหลัง 1 จุด โต๊ะสอบของผู้เข้าสอบแต่ละตัวจะติดสติกเกอร์ข้อมูลของผู้เข้าสอบที่บริเวณมุมโต๊ะ ในห้องสอบไม่มีบอร์ดความรู้ทางวิชาการที่เอื้อต่อการสอบของผู้เข้าสอบ บริเวณด้านหน้าห้องสอบมีเอกสารจัดสอบที่เกี่ยวข้องกับการสอบ ได้แก่ 1. บัญชีรายชื่อผู้เข้าสอบ 2. แผนผังที่นั่งสอบ 3. ตารางสอบ 4. ระเบียบการเข้าห้องสอบ 5. คำเตือนเกี่ยวกับข้อปฏิบัติสำหรับกรรมการคุมสอบและผู้เข้าสอบ
กฎระเบียบการเข้าห้องสอบเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ผู้เข้าสอบเนี่ยจะต้องยึดถือและปฏิบัติตาม เพื่อให้การจัดการทดสอบสามารถดำเนินไปได้ด้วยความเรียบร้อย โปร่งใส เป็นธรรม และที่สำคัญครับเป็นไปตามมาตรฐานการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติครับ สิ่งที่กรรมการคุมสอบต้องเน้นย้ำให้กับผู้เข้าสอบได้ทราบเนี่ยได้แก่ ระเบียบการเข้าห้องสอบ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบ และที่สำคัญครับหลักฐานที่ใช้แสดงตนในการเข้าห้องสอบครับ เราไปติดตามชมกันเลยนะครับว่า ข้อปฏิบัติในการสอบของผู้เข้าสอบเนี่ยมีอะไรบ้าง และเน้นย้ำนะครับ งดการนำอุปกรณ์สื่อสารทุกประเภท ติดตัวเข้าห้องสอบโดยเด็ดขาดครับ
ระเบียบการเข้าห้องสอบ 1. ไม่มีเลขที่นั่งสอบ ไม่มีสิทธิสอบ 2. ไม่มีบัตรแสดงตน ไม่มีสิทธิสอบ 3. ไปผิดสนามสอบ ไม่มีสิทธิสอบ 4. ไปสายเกิน 30 นาที ไม่มีสิทธิสอบในวิชานั้น 5. ห้ามนำเครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารเข้าห้องสอบ 6. ให้นั่งสอบจนหมดเวลา อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำข้อสอบประกอบด้วย 1. ดินสอดำ 2B 2. ปากกา 3. ยางลบ 4. กบเหลาดินสอ หลักฐานแสดงตนในการเข้าห้องสอบ บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวนักเรียนที่มีรูปถ่าย หรือบัตรที่มีรูปถ่ายที่ทางราชการออกให้และยังไม่หมดอายุ
การจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ จะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการคุมสอบ ถือเลยนะครับว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการสอบครับ เนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับผู้เข้าสอบโดยตรง ดังนั้นนะครับเพื่อให้การบริหารการทดสอบในระดับสนามสอบและห้องสอบ เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ จึงขอให้กรรมการคุมสอบ ปฏิบัติตามวิธีการทำงานของกรรมการคุมสอบอย่างเคร่งครัด ในทุกวิชาที่มีการสอบดังต่อไปนี้ครับ
วิธีการปฏิบัติงานของกรรมการคุมสอบ ก่อนเวลาสอบ 30 นาที 1. รายงานตัวต่อหัวหน้าสนามสอบ 2. รับ 1. ซองแบบทดสอบ 2. ซองกระดาษคำตอบ 3. ใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2จำนวน 2 แผ่นต่อวิชา พร้อมทำการตรวจสอบรายวิชาว่าตรงกันทั้ง 3 ส่วน กรรมการคุมสอบต้องนำซองแบบทดสอบ ซองกระดาษคำตอบ และใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศ2ตรงไปยังห้องสอบทันที ก่อนเวลาสอบ 20 นาที ตรวจสอบความเรียบร้อยภายในห้องสอบ เช่น บอร์ดความรู้ อุปกรณ์ หนังสือเรียน รวมทั้งสิ่งซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความไม่ยุติธรรม หรือไม่โปร่งใสในการสอบ หากพบเห็นให้แจ้งหัวหน้าสนามสอบเพื่อดำเนินการแก้ไขทันที ก่อนเวลาสอบ 15 นาที 1. ให้กรรมการคุมสอบยืนประจำที่ประตู เพื่อตรวจหลักฐานและอุปกรณ์การสอบของผู้เข้าสอบ ก่อนอนุญาตให้เข้าห้องสอบ โดยปฏิบัติดังนี้ ตรวจดูบัตรประจำตัวประชาชน บัตรนักเรียน หรือบัตรที่มีรูปถ่ายที่ทางราชการออกให้ หากไม่มีให้ติดต่อหัวหน้าสนามสอบ เปรียบเทียบรูปในบัตรของผู้เข้าสอบกับตัวจริงว่า เป็นบุคคลเดียวกัน แล้วจึงอนุญาตให้เข้าสอบ หากไม่ใช่บุคคลเดียวกัน ให้ติดต่อหัวหน้าสนามสอบ ตรวจอุปกรณ์ของผู้เข้าสอบ โดยอนุญาตให้ผู้เข้าสอบนำปากกา ดินสอดำ 2B ยางลบ และกบเหลาดินสอเท่านั้นที่สามารถนำเข้าห้องสอบได้ ห้ามผู้เข้าสอบนำโทรศัพท์มือถือเข้าห้องสอบโดยเด็ดขาด 2. แจ้งให้ผู้เข้าสอบนั่งที่โต๊ะให้ตรงตามรายชื่อและหมายเลขที่นั่งสอบ โดยดูจากสติกเกอร์บนโต๊ะและแผนผังที่นั่งสอบหน้าห้องสอบ ก่อนเวลาสอบ 10 นาที 1. แจ้งตารางสอบ ระเบียบการสอบให้ผู้เข้าสอบทราบ และให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด 2. แจ้งให้ผู้เข้าสอบใช้ปากกาในการกรอกข้อมูล ใช้ดินสอดำ 2B ระบายคำตอบที่ต้องการเลือก และใช้ยางลบ ลบตรงข้อความที่ไม่ต้องการให้สะอาด 3. กรรมการคุมสอบนำซองแบบทดสอบ แสดงให้ผู้เข้าสอบทั้งห้องได้เห็นว่าซองแบบทดสอบอยู่ในสภาพสมบูรณ์ยังไม่ถูกเปิด จากนั้นเชิญผู้เข้าสอบ2คนเป็นสักขีพยาน ลงชื่อยืนยันความเรียบร้อยของซองแบบทดสอบในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศ2ทั้ง2แผ่น 4. กรรมการคุมสอบแจกกระดาษคำตอบให้กับผู้เข้าสอบ เรียงตามลำดับเลขที่นั่งสอบจากน้อยไปหามากเป็นรูปตัวยู 5. หลังแจกกระดาษคำตอบเรียบร้อยแล้ว แจ้งให้ผู้เข้าสอบทุกคนปฏิบัติพร้อมกัน ดังนี้ ตรวจสอบว่ากระดาษคำตอบที่ได้รับเป็นของตนเอง และตรวจความถูกต้องของชื่อ สกุล เลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก และข้อมูลต่างๆที่หัวกระดาษคำตอบ หากไม่ตรงต้องแจ้งกรรมการคุมสอบทันที ให้ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อในช่อง ลายมือชื่อผู้เข้าสอบด้วยปากกา ก่อนเวลาสอบ 5 นาที 1. แจกแบบทดสอบให้ผู้เข้าสอบตามลำดับเลขที่นั่งสอบจากน้อยไปหามากเป็นรูปตัวยูและห้ามผู้เข้าสอบเปิดแบบทดสอบจนกว่าจะได้รับอนุญาต 2. แจ้งให้ผู้เข้าสอบกรอกชื่อสกุล เลขที่นั่งสอบ สถานที่สอบ และห้องสอบบนหน้าปกแบบทดสอบด้วยปากกา เมื่อถึงเวลาสอบ 1. แจ้งให้ผู้เข้าสอบเปิดแบบทดสอบได้ 2. ให้ผู้เข้าสอบเปิดนับจำนวนหน้าของแบบทดสอบว่าครบถ้วน หากแบบทดสอบมีจำนวนหน้าไม่ครบ หรือมีข้อสอบที่พิมพ์ไม่ชัดเจน ให้แจ้งกรรมการคุมสอบเพื่อเปลี่ยนแบบทดสอบฉบับใหม่ทันที ประกาศให้ผู้เข้าสอบอ่านคำชี้แจงให้เข้าใจ และเริ่มทำแบบทดสอบได้ และเน้นย้ำให้ผู้เข้าสอบระบายคำตอบด้วยดินสอดำ 2B เท่านั้น ผู้เข้าสอบสามารถทดหรือเขียนในแบบทดสอบได้ หลังจากการสอบผ่านไป 30 นาที กรรมการคุมสอบนำใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2ทั้ง2แผ่น ให้ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อด้วยปากกา และย้ำว่าให้ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อให้เหมือนกับลายมือชื่อในกระดาษคำตอบ โดยกรรมการคุมสอบคนที่ 1 ลงลายมือชื่อในช่อง ลายมือชื่อกรรมการคุมสอบ และกรรมการคุมสอบคนที่ 2 ทำการตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง จึงลงลายมือชื่อในช่อง ลายมือชื่อกรรมการคุมสอบ และกรรมการคุมสอบ จึงเก็บแบบทดสอบและกระดาษคำตอบของนักเรียนที่ขาดสอบกลับคืน ไม่อนุญาตให้ผู้เข้าสอบที่มาสายเกิน 30 นาทีเข้าห้องสอบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับขั้นตอนการทำงานของกรรมการคุมสอบ ก่อนจะเริ่มดำเนินการสอบ สิ่งสำคัญกรรมการคุมสอบทุกท่านเนี่ยต้องดำเนินการตามช่วงเวลาที่กำหนดครับ และตรวจหลักฐานของผู้เข้าสอบ ก่อนที่จะอนุญาตให้เข้าห้องสอบนะครับ ระหว่างการสอบนะครับ ขอให้กรรมการคุมสอบกำกับห้องสอบให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และขอความร่วมมือกรรมการคุมสอบทุกท่านเลยนะครับ งดเล่นโทรศัพท์มือถือ พูดคุยกัน งดทำกิจกรรมต่างๆ ที่จะส่งผลกระทบต่อผู้เข้าสอบ หรือความไม่โปร่งใสในการสอบครับ
ข้อปฏิบัติของกรรมการคุมสอบในระหว่างการสอบ 1. ห้ามกรรมการคุมสอบแก้ไขแบบทดสอบหรืออธิบายใดๆเพิ่มเติมจากคำชี้แจงในแบบทดสอบ 2. ห้ามผู้เข้าสอบและกรรมการคุมสอบนำแบบทดสอบและกระดาษคำตอบออกไปจากห้องสอบ แบบทดสอบถือเป็นเอกสารลับทางราชการ และเป็นสมบัติของสทศ.
3. ห้ามผู้เข้าสอบและกรรมการคุมสอบจดบันทึกข้อความใดๆออกจากห้องสอบเป็นอันขาด 4. ห้ามกรรมการคุมสอบทำสำเนาแบบทดสอบด้วยวิธีการถ่ายภาพถ่ายเอกสารหรือวิธีการอื่นๆโดยเด็ดขาด 5. ห้ามกรรมการคุมสอบใช้โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์สื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด 6. ห้ามกรรมการคุมสอบพูดคุยกับผู้เข้าสอบยกเว้นการตักเตือน 7. ห้ามกรรมการคุมสอบไปยืนใกล้ชิดผู้เข้าสอบเป็นเวลานานโดยไม่จำเป็น 8. กำกับการสอบในห้องสอบตลอดเวลายกเว้นมีเหตุสุดวิสัยจะต้องมีกรรมการอย่างน้อยหนึ่งคนอยู่ในห้องสอบ ระหว่างการสอบ ประกาศเวลาให้ผู้เข้าสอบทราบในแต่ละวิชาดังนี้ครั้งที่ 1 เมื่อการสอบผ่านไป 30 นาทีครั้งที่ 2 ก่อนหมดเวลาสอบ 5 นาทีครั้งที่ 3 เมื่อหมดเวลาสอบเมื่อหมดเวลาสอบ 1. ประกาศให้ผู้เข้าสอบหยุดทำข้อสอบวางดินสอหรือปากกาและห้ามผู้เข้าสอบลุกจากที่นั่งจนกว่าจะได้รับอนุญาต 2. ให้ผู้เข้าสอบวางกระดาษคำตอบไว้บนแบบทดสอบ 3. กรรมการคุมสอบคนที่ 1 เก็บกระดาษคำตอบเรียงตามลำดับเลขที่นั่งสอบจากน้อยไปหามากเป็นรูปตัวยูพร้อมตรวจสอบความเรียบร้อยของการลงลายมือชื่อผู้เข้าสอบที่หัวกระดาษคำตอบให้ครบถ้วนและถูกต้อง 4. กรรมการคุมสอบคนที่ 2 เก็บแบบทดสอบและตรวจสอบการกรอกข้อมูลบนหน้าปกแบบทดสอบว่าครบถ้วน 5. เมื่อเก็บกระดาษคำตอบและแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วจึงอนุญาตให้ผู้เข้าสอบทั้งหมดออกจากห้องสอบ การตรวจนับกระดาษคำตอบและแบบทดสอบก่อนส่งกรรมการกลาง รวบรวมกระดาษคำตอบทั้งหมดของผู้เข้าสอบโดยกรรมการคุมสอบคนที่ 1 ตรวจนับจำนวนกระดาษคำตอบเรียงตามลำดับเป็นรายบุคคลตรวจดูว่าผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อเรียบร้อยและส่งกระดาษคำตอบให้กรรมการคุมสอบคนที่ 2 ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งเมื่อกรรมการคุมสอบทั้งสองคนตรวจนับกระดาษคำตอบเรียบร้อยแล้วให้ลงนามยืนยันการตรวจนับและเรียงลำดับกระดาษคำตอบในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2ทั้งสองแผ่น จากนั้นหุ้มกระดาษคำตอบทั้งหมดด้วยใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2แผ่นที่ระบุสำหรับหุ้มกระดาษคำตอบและส่งคืนสทศ ใช้กระดาษแข็งประกบด้านบนล่างบรรจุลงในซองกระดาษคำตอบโดยยังไม่ต้องปิดผนึกซองและกรอกข้อมูลหน้าซองกระดาษคำตอบให้ครบถ้วน การตรวจนับแบบทดสอบกรรมการคุมสอบคนที่ 1 ตรวจนับจำนวนแบบทดสอบให้ครบถ้วนตามจำนวนที่ระบุบนหน้าซองแบบทดสอบแล้วส่งให้กรรมการคุมสอบคนที่ 2 ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง หลังเสร็จสิ้นการสอบกรรมการคุมสอบนำซองแบบทดสอบและซองกระดาษคำตอบส่งให้กรรมการกลางที่ห้องกองกลางของสนามสอบจากนั้นกรรมการคุมสอบรอให้กรรมการกลางตรวจนับจำนวนแบบทดสอบจำนวนกระดาษคำตอบต่อหน้ากรรมการคุมสอบอีกครั้งว่าครบถ้วนตามจำนวนที่ระบุก่อนจะปิดผนึกซองกระดาษคำตอบให้เรียบร้อยกรรมการคุมสอบจึงกรอกข้อมูลและลงชื่อในบัญชีรับส่งแบบทดสอบและกระดาษคำตอบระหว่างหัวหน้าสนามสอบกรรมการกลางกับกรรมการคุมสอบ
เราทราบกันแล้วนะครับว่าวิธีการทำงานของกรรมการคุมสอบ ตั้งแต่ก่อนการสอบและระหว่างการสอบจนกระทั่งหมดเวลาสอบ กรรมการคุมสอบต้องปฏิบัติอย่างไรกันบ้าง สิ่งที่สำคัญหลังเสร็จสิ้นการสอบ กรรมการคุมสอบต้องตรวจนับกระดาษคำตอบให้ครบถ้วน ห้ามทำกระดาษคำตอบสูญหายนะครับ เพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ให้กับผู้เข้าสอบ นอกจากวิธีการทำงานที่ทุกท่านได้รับชมไปแล้วนะครับ การคุมสอบในแต่ละครั้ง กรรมการคุมสอบอาจจะพบกับสถานการณ์ที่ในห้องสอบเนี่ยมีคนขาดสอบ หรือกระดาษคำตอบที่จะใช้ในการสอบ เกิดการชำรุด ฉีกขาด จนผู้เข้าสอบไม่สามารถใช้ในการสอบได้ แล้วกรรมการคุมสอบต้องดำเนินการอย่างไร หากพบกรณีดังกล่าวนี้ เราไปหาคำตอบด้วยกันเลยครับ
วิธีปฏิบัติกรณีนักเรียนขาดสอบ กรณีในห้องสอบมีผู้ขาดสอบ เมื่อเวลาสอบผ่านไปแล้ว 30 นาที ให้กรรมการคุมสอบปฏิบัติดังนี้ 1. เขียนคำว่าขาดสอบด้วยปากกาแดงลงในช่องลายมือชื่อผู้เข้าสอบ ในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2ทั้ง2แผ่น 2. ให้กรรมการคุมสอบใช้ดินสอดำ 2B ระบายในช่องขอ ขาดสอบ บนกระดาษคำตอบ 3. ลงชื่อกรรมการคุมสอบทั้งสองคน บนกระดาษคำตอบของผู้ขาดสอบ 4. เก็บกระดาษคำตอบของผู้ขาดสอบใส่รวมกับกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบ โดยเรียงตามเลขที่นั่งสอบและส่งให้สทศ วิธีปฏิบัติกรณีกระดาษคำตอบแบบลงข้อมูลชำรุดหรือฉีกขาด เมื่อกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบชำรุดหรือฉีกขาด ให้กรรมการคุมสอบปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ 1. ให้ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อในกระดาษคำตอบแบบลงข้อมูลกรรมการคุมสอบ ใช้ดินสอดำ 2B ระบายในช่องยอ ยกเลิก และลงลายมือชื่อของกรรมการคุมสอบทั้งสองคน บนกระดาษคำตอบใบที่ยกเลิกนั้น 2. ให้กรรมการคุมสอบนำกระดาษคำตอบสำรองมาให้ผู้เข้าสอบใช้ 3. กรรมการคุมสอบกำกับให้ผู้เข้าสอบกรอกข้อมูลเรียงตามลำดับดังนี้ กรอกชื่อสกุล เลขประจำตัวประชาชน ชื่อสนามสอบ ห้องสอบ วันที่สอบ รหัสวิชา เลขที่นั่งสอบด้วยปากกา ระบายเลขที่นั่งสอบด้วยดินสอดำ 2B ลงลายมือชื่อในช่อง ลายมือชื่อผู้เข้าสอบ การเก็บกระดาษคำตอบกรณีที่มีการยกเลิกกระดาษคำตอบแบบลงข้อมูล ให้นำกระดาษคำตอบที่ยกเลิก เรียงต่อจากกระดาษคำตอบสำรองของผู้เข้าสอบ ตามลำดับที่นั่งสอบของผู้เข้าสอบ แนวปฏิบัติผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ ยกเว้นการสอบ O-NET 1. กรณีได้รับอนุญาตเข้าสอบให้เข้าสอบในห้องสอบสุดท้าย โดยนั่งต่อจากเลขที่นั่งสอบสุดท้าย 2. ผู้เข้าสอบกรณีพิเศษจะต้องใช้แบบทดสอบสำรอง กระดาษคำตอบสำรอง 3. กรรมการคุมสอบต้องกรอกข้อมูลผู้เข้าสอบในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ สทศ3 ให้ครบถ้วนด้วยตัวบรรจง โดยเฉพาะข้อมูลชื่อโรงเรียนที่ศึกษาอยู่ปัจจุบัน และให้ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อให้เรียบร้อย 4. กำกับให้ผู้เข้าสอบกรอกข้อมูลลงบนกระดาษคำตอบให้ครบถ้วน กรณีไม่มีเลขที่นั่งสอบให้เว้นว่าง กรรมการคุมสอบใช้ดินสอดำ 2B ระบายในช่องผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ ลงชื่อกรรมการคุมสอบทั้งสองคน บนกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ 5. การบรรจุกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ ให้บรรจุในซองกระดาษคำตอบสำหรับผู้เข้าสอบกรณีพิเศษตามรายวิชาที่สอบ
มาถึงช่วงสุดท้ายของวีดิทัศน์ชุดนี้กันแล้วนะครับ หวังว่าวีดิทัศน์ชุดนี้จะช่วยให้คณะกรรมการระดับสนามสอบทุกท่านเข้าใจแนวปฏิบัติได้มากยิ่งขึ้น สามารถปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพครับ กรณีที่คณะกรรมการระดับสนามสอบพบปัญหาในการดำเนินงาน ให้ประสานงานกับหัวหน้าสนามสอบและกรรมการกลางครับ ห้ามตัดสินใจดำเนินการด้วยตนเอง สทศ.เปิดรับการแจ้งเรื่องร้องเรียนในกรณีมีความไม่โปร่งใสในการสอบผ่าน 4 ช่องทางครับ ได้แก่ 1. สายตรงผู้บริหาร 2. จดหมาย 3. อีเมล testing@niets.or.th และ 4. Call Center 022173800 ท้ายที่สุดนี้นะครับ การดำเนินการจัดสอบจะสำเร็จลุล่วงไม่ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการระดับสนามสอบทุกท่าน สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าการดำเนินการจัดสอบครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เป็นไปตามมาตรฐานการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ มีความโปร่งใสและยุติธรรม ได้รับการยอมรับและเชื่อมั่น ขอขอบคุณศูนย์สอบและสนามสอบทุกแห่งในความร่วมมือไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
ความมีมาตรฐานความเป็นเลิศ ให้เป็นที่ยอมรับ เชื่อถือและศรัทธา และให้บริการด้วยใจ สร้างสรรค์นวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อให้คนไทยทุกคน ทดสอบถึงการศึกษาทดสอบและประเมินผลให้คนในทุกชนชั้นเท่าเทียมกัน ศูนย์กลางทางการศึกษาเที่ยงตรงมั่นคงทุกครามาตรฐานเพื่อคนไทย